สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เฮามาแต่น่ะแจกเครื่องเนาะพี่น้องนะเฮาก็สิได้ไป กินเพอไปแวะกินเพอเฮาสิเมื่อทางคำหยาดเนาะเฮาสิขี่ครัวคำหยาดเมื่อเด้อเนาะ
เดี๋ยวแจกขนมนักเรียน
ไปเรียนซูเปอร์โดดนี่เด้
ไปเรียนซุปเปอร์โรด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี
อันนี้ครูจอยน้องอันเนาะก็สิไปเนาะกัน
สบายดี
ไปแวะกิน
เกลือเพียน้อยน้องนอนนับเกลือเพียกิ่งหนึ่งแล้วถิ่มเลย
ได้ปะ
เห็นกิ่งหนึ่งก็มันโต๊ะมันตึงตีนก็เลยลงไปเก็บพม่ากิ่งอยู่เห็น
เรื่อยเกิน
มันนอนมันนอน ไป
ไป
ไปแล้วพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราไปกันเลย
ครับดีๆแล้วซูเปอร์เอ้ยสิมาให้มันเต็มเลย
หลังจาก เข้ามาแจกของอยู่บ้านน้ำแพงเนาะพี่น้อง
แม่
ในสองปีเอ้ย
นะ
บ้านหน้าไปเบิ่งในสองปีใหม่เนาะพี่น้อง
เอาเบิ่งในสองปีใหม่เด้อ
แบบว่าเข้ามาจะใส่
เลย
ขับซาเล้งแบบ มาแต่ป่าปูป่านะปูป่าปูป่า
ซาเล้ง
สบายเกิน
ว่านกระซ่าเล้งเนาะมือนี่กระซ่า
ซาเล้ง
บ้านมีฟอร์ดเนาะกันมีฟอร์ดกันสิว่ากันสิมีแต่ฟอร์ด มึงอยากได้อีกว่าฟอร์ดอยู่
เดือดซ่าเดือด ว่าอยู่
ฟอร์ด
เฮ้ยมีแต่เงินซื้อฟอนนี่เบียร์ละ
เอาสิขามครัวเลยเนาะพี่น้อง โอ้ยยอมดกบ้านนี่ยังดก
โอ้มันคือยังวัดอันนี้
ระวังมืออึ้งเลยอัน อันนี้อยู่บ่ ซุกเอาตีนมันไปเบื้องนั้นเนี่ยตีนซะเด็ก
มันก็พวกวันกันนอกกับพวกบ้านเฮาใหญ่กว่าน้อยหนึ่ง
ว่ามันเขาใหญ่กว่าน้อยหนึ่ง
เป็นไงก็ลงซาเล้ง
เข้าดมซาเด็ก
รู้บางทีเดี๋ยวมันอยู่ในแป้นตัวไหนตัวนั้น
ฮะ
มันอยู่ที่แป้นที่ท้องตัวนั้นมันอยู่แป้นตัวไหน แป้นตัวไหนนะ
กูน่าจะอยู่แป้นที่สอง
เกี่ยวแป้นตัวไหนที่สองคือกัน
ที่สอง
ที่แป้นที่สอง
อู้เขียวอะไรเนาะ ว่า
ไม่เสียวไม่เสียวนะ ไม่เสียวไม่เสียวนะ ถ้าแป้นมัน
ครับดีๆเลยสูง
แต่ว่ามันซ้ำกันเลยนะ
เฮ้ย
มันจะทำกันเลยคือกัน
ไหนจะว่า มันซ้ำกันเลยครับซ้ำกันเลย ที่ตามแป้นมันอยู่ทางเกี่ยวแป้น
พอดี
เออได้ป่ะ
ตามแป้นเด้อ
โอ้
ดี
เสียดเด้อเสียดเด้อ
เสียดสูง
เสียดเด้อ
เอาสิไปอันนั้นเราไปกินเพอไปพอกันที่หาดเพอเลยเนาะ
เออบาทแม่ว่า
จุดหา
ว่า เบิ่งรถ ข้างหลังครับ ก็ได้ง่ายพอดี
หอดห่านแล้วหอดห่านแล้วโอ้ยสุกครับ จอดทั้งที่ <laughs> ถนนในเด้อบ่ได้เรื่อง
ไปลงมา
รถใหญ่เขาแบบ เท่ๆแบบนะ
โอ้ย
จนทีมเกิบน้องนี่หมดนะ หมดคนโดดคนตี ไปเขามาตีบ่กิน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปวดหอนเลย
ไปไป
ขาเนี่ย ไปหญิงก็ขาเลยเด้อ
ได้ สอง
ไงมา
ไป
ได้เลย
ใช้สิบได้
ได้แล้วออก เอางั้นไป
มันน่า
เอาเฟอ
ฟรีหอบที่
เอาเฟอร์เบิร์ดนี่บ่
เอาเฟอร์วันนี้บ่
เฟอร์เนาะ
เฟอร์น้ำตำจานหนึ่งเนาะกินบ่
โดย
ได้จะได้เอา
เอาให้ดู
เอาเฟอร์ สองสี่ห้าเอาเฟอร์หาถ้วยเอาตำจานหนึ่ง
กินเบิร์ดอยู่บ่
เบิร์ด
โอ้ทั้งนุ่งหล่อวะ
เมื่อยแล้วเนาะ
เมื่อยบ่เอ่ยจอย
กับมือเนี่ยเนาะ กับมือเนี่ยเนาะ
เมื่อยบ่เนี่ย
ไฟไก่
วันนี้มึงหาเมื่อยอยู่บ่
เป็นตะวันสุก
เมื่อยบ่อัน
สบายดีพี่น้องเมื่อยไปท่านสบายดี
สบายดีพ่อพี่น้อง
เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เจ๊เพิ่นเอาเพิ่นพามาเปย์
เนาะ
มาเปย์เนาะ
มือเนี่ยเนาะ
พามาเปย์บัดนี้
พามาเปย์
น่ามาไกล
คือจอย
เดี๋ยวจะเอาจอกมาให้นะ
กูเอาเมื่อยมาเนาะสุกับมือแล้วเนาะ
หากินฟื้นเนาะจังเลยฟื้นอ่ะ โอ้ยบ่ใส่ดอกน้ำปลา
ปรุงบนนี่ดู เพิ่มมาก็แล้วเนาะพ่อพี่น้อง
เดินหมักซอส แต่ซุปไปปรุงคุณบ่ เออ พอแล้ว
พอแล้วบ่เนี่ย
มาเด้อพี่น้อง กำลังปรุง ก๋วยเตี๋ยวเหลา
เนี่ยของไผ่
ยังไม่พอเลย
ว่างวันนี้เด้อ บ่อยากว่าหลายยายห่าง
เดี๋ยวจะเอาบ่วงมาเพื่อนนะ
บ่หนาบ่สุกกินเบิร์ด
เป็นหยังบ่อยาก
จักมันได้
ชิมมันก็ กินแบบบ่ต้องปรุงก็ได้ เราจะใช้ซอสให้คนนี้ด้วย
แซ่บเลย
ที่จริงบ่ต้องปรุงก็ได้มันแซ่บอยู่แล้ว
จ้างก็บ่แซ่บก็มึง อันนี้บ่
เดี๋ยวจะปรุงให้นะ
เจ็ดเกินมาจาก
นี่เอาไปไว้รถให้อ้ายเนี่ย
ว่าน้ำตาล
ไป
เอาน้ำตาลนิดนึง
ใส่ในบาทนึง
ถึงว่าเนี่ย มีวะเนี่ย
พริก เอาพริกนิดนึง
ไปข้างรถ
แล้วก็เอาซีอิ๊วนิดนึงแล้วก็พอได้ บ่ปรุงหลาย ขาดยังปะ พอละ
มาใส่ออกมาอีกก็ได้
เอาไป
นี่เลยเคยเขาบอก
ที่ก็สอนให้กัน
เด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่ว่าปี
อันพี่เห็นไหมนะ
ยัง
ตัดไว้
ก่อนนี่
มันตักหมดได้มันมีบนตักมา เอาเลย
พี่น้อง มันใช่แล้ว
ปีกสามตัว กินหนูนะอ่ะ ปรุงใหม่ปะไหนมา
มาเด้อพ่อพี่น้อง ชิมหน่อยเด้อดู
พี่เขา
เดี๋ยวสิถ่วงไม่สินะ
ของอีโดหวานเพอ
เบิร์ดน้ำตาลดอก
อีน้ำตาลอีบ๊อบ
เบิร์ด
ของบาวซุก
งั้นพี่มองซุก
หมักหน้าว
เดี๋ยวอีโดนี่
มักหน้า
มันจะเป็นเบาหวานตายนะ
ไอ้ของอี
ได้ไงจ้าเออจ้า ชิมของเลยจ้าก่อน
ของอีปีบาเก็บ
ของเลยจ้าธรรมดา
ซีอิ๊ว นี่ปีจาง
ของนี่เด้อของน้องอัน
มุ้ยของไผ่แสบของก่อยเวิร์ดนี่
อันพอดี
มึงแสบหวานเดี๋ยวจ้อยยา
ของขออยากจางๆหน่อยหนึ่ง
หวานหวาน หวานเลยหรือหวานน้ำตาล
นั่นเบอร์ กูเห็ดเป็นกูมักหวาน
เห็ดบานเห็ดบานก๋วยเตี๋ยวอยู่
มาเด้อ
หวาน
หวานเฟ้อ
เด้อพี่น้องเอ้ย
หวานเฟ้อเนาะ ไปไซกับยาสีสั่งเฟ้อนะสั่งหวานให้กินหวานเก่าดอกซ่อง หวานเก่ารสซ่องรสเฟ้อใส่สินเฟ้อ
ไปทางกูต้องกินเพื่อสั่งหน้ามัน
ใส่มันก็บ่ได้สมบันไดนะ
มันจะบริบาลทุก
เห็นไหมลูก
มักไผ่มักมันฮะ เราบอกหน่อยกัน ใครว่าเป็นคนบอกว่า
นี่พี่ขอจีบนักกูนกับว่าของกูหวาน
หวานนี้ดอกของมัน
มาเนี่ย
เออคุยกับบี้ใช่ไหมอยู่
เดี๋ยวหมักมาละ
ไม่มากกว่านั้น
กินผัก
กินในซุกกันนะ
แวะกินน้ำห่างแก้มทางพอดีนะบอกเลยเนาะ
อืม
เอาวะ
อืม
บอกตัวไหน
เอ้ยมีน้องนี่นิว
บอบบี้เอาหมกพริกไง
อืมแล้วจับเอาไปหน่อยก็ว่ากิน
อืม อืม อืม
จับเพชรตอนแสบๆมาไป อ่ะไปตีว่าเถินลูกก็ยื้อเอา
เออไงลองกิน
ยื้อเอา
อืม
กินกับปี
วันนี้กินเพชรก็ได้สมอง
อืมได้
เริ่มแล้วสวยมาแหวก
ได้อยู่
มันทายโหด
ตั้งได้อยู่ดอก จะตีงได้เนี่ยเห็นกูอยู่บ่ เห็นกูอยู่บ่อ่านเบิ่ง
เห็น อย่าติ้งเห็นแล้ว โอ้เห็น
สู้เค้นอยู่บ่
อืมเอาเห็น
แล้ว
กินกับพริกก็พริกบัวเผ็ดเนาะ
อ๋อ
โอเค ยังไม่ถึง
แต่มันพริกเผาแห้งเฉย
ยังไงกับผีเผา
อ่ะมันก็
ๆอืม มันไปจี้ มันถึงหอม
เพื่อน เพื่อนนะเรากินหมอกล้องให้ได้หมอ
อืม อ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่บ่
มันก็ได้ดูเอาตัวมาในของบ๊อบ
ครับ
เอาเลยพี่น้องเลย ไปพี่น้องอยากนับนะซุก
ชื่อตัวมาเนาะ
เอาเอง
ตัวมาให้น้องอยู่
เดี๋ยว
อุ๊
ตำจานหนึ่งวันนี้
ตำน้ำบ่
ตำจานหนึ่งเห็นไหม
ได้กันนางเซยเฮ้ยได้บ่ได้เจ้าดื้อมันจาก
มาเป็นอย่างนี้
บ่
อืม
อืมกินเพชรแซ่บ
ยังโล
กินเพชร
อ่ะ
เพราะจากวันไม่เคยกินกะปิจักเทื่อ มันกัดเบิ้ลหมาสิเป็นจังไงบ้า
อืม ก็เผ็ดเผ็ด
แอบเนาะ มาพริกเบิดอ่ะ
เออ
กินแล้วก็ให้ที่บ่เบื่อ อ๋อเป็นว่า
แบบที่หลักเขามึงเลย
เกิดมาบ่เคยได้กินจักเทื่อจะไปอยู่
ถ้ากินครั้งแรกในชีวิตนี่ แบบปีกับหมักถั่วหมักพริกนี่ กินได้หมักพริกซื่อ
เอาอีกเบิ้ง โซ่กล่องเบิ้งคำหนึ่งเบิดหน่วยบัตรหนึ่ง
มันอยากก็เบิดหน่วยนะคะ
คุยกับปี้หมดเพศเหรอ
บ่
อืม
เอาเพชรเช้า
เบิดหน่วยเดี๋ยวด้วย อืม พยายามแต่ปอกในอันบกหนอตาโหทางหนอเอาอีกแล้ว
เนาะตามต่อ
ตำต่อฮุกี
ตามต่อตาม
ทำเป็น
เส้น เอาขึ้น
ต้องกินกับผักกัน
บ๊อบบี้ไปกินก็เด้อพี่น้องเอ้ย อาจมาหัดมาสุก
หอยเออ